Selamat datang dan salam jumpa dari dunia musik bersama saya Nandalia Remix Production. Nandalia Remix Productions. Nandalia Remix Productions.
รอเพื่อนมาอีกสักครู่นะครับ อ่าวันนี้กล้องครูเสียนะครับ ตอนนี้กำลังแก้ไขปัญหาอยู่ รอสักแป๊บหนึ่ง
Nandalia Remix Productions.
ครับ ยอดเช็คชื่อเยอะนะครับ แต่ยอดไลค์น้อยเหลือเกิน
Nandalia Remix Productions.
ครับ ยอดเช็คชื่อเยอะนะครับ แต่ยอดไลค์น้อยเหลือเกิน ครับเอาเป็นภาพนิ่งแทนไปก่อนนะฮะ กล้องไลฟ์สดมัน อ่ามีปัญหาสักนิด นะครับ ระหว่างที่รอเพื่อนๆนะครับก็ขอแคปชั่นคนละหนึ่งแคปชั่นนะครับมาเป็นกำลังใจให้ครูหน่อย จะได้รู้ว่าใครยังดูออนไลน์อยู่บ้าง ครับเอาเป็นภาพนิ่งแทนไปก่อน เปิดใจเปิดเพลงเอาใจวัยรุ่นพีวันล้วนๆเลยนะฮะเนี่ย
Nandalia Remix.
จะไม่มีน้ำใจส่งแคปชั่นมาให้ครูเลยเหรอ เปิดใจเปิดเพลงเอาใจวัยรุ่นพีวันล้วนๆเลยนะฮะเนี่ย นะครับเข้ามาแล้วนะครับไม่ใช่เช็คชื่อและออกนะครับดูไลฟ์ให้จบนะครับเดี๋ยวจะมี อ่าคำถามนะครับคำถามด้วยนะครับผม นะครับเข้ามาแล้วนะครับไม่ใช่เช็คชื่อและออกนะครับดูไลฟ์ให้จบนะครับเดี๋ยวจะมี อ่าคำถามนะครับคำถามด้วยนะครับผม อ่าพร้อมแล้วนะครับไปเลยดีกว่านะครับกติกาและ อ่าความรู้ทั่วไปของกีฬาฟุตซอลนะครับ อ่าพร้อมแล้วนะครับไปเลยดีกว่านะครับกติกาและ ความรู้ทั่วไปของกีฬาฟุตซอลนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างนะครับระหว่างกีฬาฟุตบอลกับกีฬาฟุตซอลกันนะครับ ฟุตบอล ใช้ลูกเบอร์ห้า ผู้เล่นสิบเอ็ดคน เปลี่ยนผู้เล่นสำรองได้ครั้งละสามคนต่อหนึ่งแมตช์นะครับ ส่งบอลเข้าเล่นโดยการทุ่ม ไม่หยุดเวลาเมื่อมีการหยุดเล่นนะครับ ใช้เวลาในการแข่งขันครึ่งละสี่สิบห้านาที ไม่อนุญาตให้ขอเวลานอก เล่นลูกจากประตูโดยใช้การเตะครับ สามารถเบียดนะครับเพื่อแย่งบอลโดยใช้ไหล่หรือการสไลด์เพื่อแย่งบอลนะครับ การเริ่มเล่นนะครับเริ่มเล่นใหม่เฉพาะเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับทำประตูได้ และเมื่อเริ่มการแข่งขันครึ่งแรกและครึ่งหลัง มีกติกาควบคุมการล้ำหน้า มีกติกาควบคุมผู้รักษาประตูโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่จำกัดการเล่นผิดกติกา ผู้รักษาประตูนะครับไม่สามารถใช้มือรับลูกเตะคืนจากฝ่ายเดียวกันได้ เมื่อผู้เล่นนะครับถูกไล่ออกไม่สามารถเปลี่ยนผู้เล่นได้นะครับหรือ ตัวสำรองลงไปแทนได้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูกติกาในส่วนของฟุตซอลนะครับที่แตกต่างกันนะครับ
ครับมาดู
อย่างแรกนะครับ
ส่วนนี้เป็นส่วนของฟุตซอลนะฮะสำคัญเลยนะครับผม
ใช้ลูกบอลที่มีขนาดเล็กกว่านะครับหรือลูกบอลเบอร์สี่
ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะฮะเป็นฟุตบอล
และมีเปอร์เซ็นต์นะครับ การกระดอนนะครับน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้เล่นนะครับมีจำนวนห้าคน สามารถเปลี่ยนผู้เล่นนะครับสำรองได้ไม่จำกัดนะครับ ในทีมจะมีผู้เล่นทั้งหมดสิบสองคนด้วยกัน
ผู้เล่นห้านะครับสำรองเจ็ดนะครับตัวจริงห้าสำรองเจ็ดนะครับ
ส่งบอลเข้าเล่นนะครับโดยใช้การเตะนะครับเมื่อลูกอยู่ด้านข้างนะครับ หรือลูกออกนั่นเอง เมื่อมีการหยุดเล่นชั่วคราวนะครับจะมีการหยุดเวลานะครับ เวลาเตะนะครับ ครึ่งละยี่สิบนาทีนะครับ สามารถขอเวลานอกได้หนึ่งครั้งนะครับในแต่ละครึ่งเวลานั่นเอง
ในระดับสากลนะครับระดับโลกเขาจะใช้ครึ่งละยี่สิบนาทีนะครับ
การส่งลูกบอลสู่การเล่นนะครับจะไม่มีการทุ่มนะครับหรือขว้างบอลนะครับ การเล่นเริ่มใหม่ในแต่ละครั้งจะต้องเริ่มภายในสี่วินาที ไม่มีการล้ำหน้านะครับ ไม่มีข้อจำกัดแต่ต้องครอบครองบอลภายในสี่วินาทีเท่านั้น การเล่นผิดกติกาของแต่ละทีมนะครับจำกัดอยู่ที่ห้าครั้งนะครับและไม่อนุญาตให้ตั้งกำแพงป้องกันการเตะโทษจังหวะเดียว ผู้รักษาประตูนะครับ ไม่สามารถใช้มือรับลูกได้หรือส่งคืนหลังได้จากผู้เล่นฝ่ายเดียวกันทุกกรณี
คืนหลังนะครับผู้รักษาประตูห้ามรับนะครับ
สามารถเปลี่ยนผู้เล่นลงไปแทนผู้เล่นที่ถูกไล่ออกได้นะครับ แต่ต้องหลังจากนั้นสองนาทีนะครับเหมือน
อ่า อันนี้สำคัญนะครับ
โดนใบแดงนะครับ
ถ้าผู้เล่นคนใดคนหนึ่งโดนใบแดงนะครับ
ผู้เล่นที่ถูกออกนะครับ จะต้องออกสนามแล้วก็เล่นภายในสนามสี่คนนะครับ
ต้องออกไปพักสองนาทีแล้วก็เอาคนอื่นลงมาแทนได้
เป็นเวลาสองนาทีถึงจะสามารถส่ง คนใหม่เข้าไปได้ เรามาดูทักษะจำเป็นในการ
ต่อไปนะครับทักษะทั่วไปนะครับของกีฬาฟุตซอลนะครับที่นักกีฬาต้องมีนะฮะ
เล่นกีฬาฟุตซอลกันนะครับ อย่างแรกนะครับนั่นก็คือทักษะการเตะลูกบอลนะครับ การเตะลูกบอลนะครับด้วยปลายเท้า ดูตัวอย่างนะครับ การเตะลูกบอลด้วยหลังเท้า ตัวนี้จะมีความแรงมากเลยนะครับถ้าเตะด้วยหลังเท้า การเตะลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านใน และการเตะลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับ เราทราบทักษะการเตะบอลไปแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูทักษะต่อไปกัน นั่นก็คือ ทักษะการเลี้ยงหรือการครอบครองลูกบอลนั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับ
ทายข้ามนะครับใครตอบคำถามนะครับบวกคะแนนเพิ่มแน่นอน
การเลี้ยงบอลโดยการใช้ข้างเท้าด้านในนะครับหรือด้านนอก แล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับ โดยใช้หลังเท้านะครับ ทักษะต่อไปนั่นก็คือทักษะการเป็นผู้รักษาประตูนะครับ นั่นก็คือการยืนเตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็รับลูกนะครับ เราจะมีภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกติกาฟุตซอลกันนะครับ สนามแข่งฟุตซอล สนามแข่งนะครับ ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความยาวของเส้นข้างนะครับ ต้องยาวกว่าความยาวของเส้นประตู โดยมี สนามนะครับ ความยาวต่ำสุดนะครับ ยี่สิบห้า เมตร สูงสุด สี่สิบสอง เมตร ความกว้างนะครับ ต่ำสุด สิบห้า เมตร สูงสุด ยี่สิบห้า เมตร ลูกฟุตซอลนะครับ ลูกบอลจะต้องเป็นทรงกลม ทำด้วยหนังหรือวัสดุอื่นๆนะครับ เส้นรอบวงไม่น้อยกว่า หกสิบสอง เซนติเมตร แต่ไม่เกิน หกสิบสี่ เซนติเมตรนะครับ ขนาดเริ่มการแข่งขันนะครับ ลูกบอลต้องมีน้ำหนักไม่น้อยกว่า สี่ร้อย กรัม ไม่มากกว่า สี่ร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ ความดันของลูกบอลนะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ถึง ศูนย์จุดหก นะครับ ระดับบรรยากาศ ผู้เล่นฟุตซอลนะครับ จะมีผู้เล่นทั้งสองทีม ทีมละไม่เกิน ห้า คนอยู่บนสนาม หนึ่งใน ห้า คนนี้นะครับ จะต้องเป็นผู้รักษาประตู และอนุญาตให้มีผู้เล่นนะครับสำรองได้ไม่เกิน เจ็ด คน อนุญาตให้เปลี่ยนตัวผู้เล่นเมื่อใดก็ได้ ไม่จำกัดจำนวน สามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับ ผู้เล่นที่เปลี่ยนออกนะครับ แล้วสามารถกลับเข้ามาเล่นใหม่ได้อีก แต่ในกรณีที่อีกทีมหนึ่งนะครับ เหลือผู้เล่นน้อยกว่า สาม คน รวมผู้รักษาประตูนะครับ จะต้องยกเลิกการแข่งขันนะครับ ผู้เล่นต้องไม่สวมใส่เครื่องประดับใด ๆ ที่เป็นอันตรายต่อตนเองและผู้อื่น โดยอุปกรณ์เบื้องต้นนี้นะครับ มี
ถ้าผู้เล่นเหลือน้อยกว่าสามคนนะครับ
เสื้อยืดหรือเสื้อเชิ้ต
ต้องยกเลิกการแข่งขันนะครับ หรือแพ้ฟาวล์ไปเลยครับ
กางเกงขาสั้นนะครับ ถ้าสวมใส่กางเกงปรับอุณหภูมิ สีของกางเกงนะครับ จะต้องเป็นสีเดียวกันกับสีผ้าหลักของกางเกงนะครับ ถุงเท้ายาว สนับแข้ง รองเท้าผ้าใบนะครับ หรือรองเท้าหนังนิ่มๆ หรือรองเท้าออกกำลังกายที่เป็นพื้นยาง เรามาดูระยะการแข่งขันกันนะครับ การแข่งขันแบ่งออกเป็นสองครึ่ง ครึ่งละ ยี่สิบ นาทีนะครับ และระยะเวลาการแข่งขันแต่ละครึ่ง อาจจะเพิ่มเวลาเตะจุดโทษ ณ จุดโทษ ส่วนการขอเวลานอกนั้นนะครับ ทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะขอเวลานอก หนึ่ง นาทีในแต่ละครึ่งนะครับ การนับประตู การนับประตูนะครับ จะเป็นผลเมื่อบอลทั้งลูกนะครับ ผ่านเส้นประตูระหว่างเสาประตูทั้งสองนะครับ และคานนะครับ แต่จะต้องไม่มีการทำผิดกติกาโดยทีมที่ทำประตูนะครับ ผู้รักษาประตูไม่สามารถทำประตูได้ด้วยมือ และผู้เล่นฝ่ายรุกนะครับ ไม่สามารถทำประตูได้ด้วยใช้แขนนั่นเอง
เอานะครับ ก็รู้กันไปแล้วนะครับ กติกาเบื้องต้นของกีฬาฟุตซอลนะครับ ทีนี้นะครับครูจะถามว่านะครับอ่ามีคำถาม นะอย่างแรกเลยง่ายๆเลยนะครับ กีฬาฟุตซอลนะครับ มีผู้เล่นตัวจริงกี่คน ตัวสำรองกี่คน พิมพ์มาเลยครับ ครับบวกคะแนนไปเพิ่มสามคะแนนนะครับ ข้อนี้ ข้อต่อไปนะครับ เมื่อนักเตะโดนใบแดงนะครับ นะ จะมีจะมีโทษนะครับก็คือว่า ทีมนั้นนะครับจะเล่นแค่สี่คนใน กี่เป็นเวลากี่นาทีครับ
ข้อต่อไปนะครับ เมื่อนักเตะโดนใบแดงนะครับ จะมีจะมีโทษนะครับก็คือว่า ทีมนั้นนะครับจะเล่นแค่สี่คนใน เป็นเวลากี่นาทีครับ
วันนี้กล้องครูมีปัญหานะครับกล้องโน้ตบุ๊กเปิดสอนหลายๆคาบติดกันแล้วเครื่องมันจะร้อนกล้องมันจะอ่าเป็นเส้นนะครับ ก็เลยเอา ภาพนิ่งมาลงแทนนะฮะ <laughs> ก็เป็นภาพที่ อ่าที่กำลังสอนอยู่ตอนนี้นี่แหละ
วันนี้กล้องครูมีปัญหานะครับกล้องโน้ตบุ๊กเปิดสอนหลายๆคาบติดกันแล้วเครื่องมันจะร้อนกล้องมันจะ เป็นเส้นนะครับ ก็เลยเอา ภาพนิ่งมาลงแทนนะฮะ <laughs> ก็เป็นภาพที่
อ่า
ที่กำลังสอนอยู่ตอนนี้นี่แหละ
อ่าครับต่อไปครับก็เป็นลำดับสุดท้ายนะครับก็ขอทวงงานนิดนึงนะครับเมื่ออ่าต้นเทอมนะครับครูส่งครูสั่ง ให้ทำรายงานเกี่ยวกับประวัติและกติกาไปแล้วนะครับ นะครับมาคาบนี้ครูขออนุญาตสั่งนะครับสั่งเพิ่มงานเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับ
ไปครับก็เป็นลำดับสุดท้าย
ก็คือ
ก็ขอทวงงานนิดนึง
นะครับให้นักเรียนวาดสเกลสนามนะครับนะครับตัวอย่างอยู่ทางด้านขวามือเลย นะครับ วาดสเกลสนามตัวอย่างอยู่ทางด้านขวามือครูเลยนะครับ นะครับเป็นสนามสี่เหลี่ยมผืนผ้าเขียนรายละเอียดทุกอย่างมาให้ครบนะครับ ให้ถูกต้องอ่าตามหลักแบบแผนนะครับนักเรียนไปดูตัวอย่างได้ใน Google นะครับ ทั่วไปเลยนะครับ <laughs> สรุปตอนนี้นะครับ งานของเรานะครับมีสองชิ้นนะครับ ก็คือหนึ่ง ประวัตินะครับ รายงานประวัติ ความเป็นมาครับของกีฬาฟุตซอล สอง สเกลสนามนะครับ ของกีฬาฟุตซอลนะครับทำเหมือนเดิมนะครับทำในกระดาษ เอ สี่ นะครับ ตกแต่งมาให้สวยงาม ข้อมูลต้องครบนะครับ เอ่อเทอมนี้นะครับ ยุคโควิด สิบเก้า นะครับ เราไม่ได้ลงปฏิบัติจริงกันนะครับ คะแนนเก็บ ต้องมาจากชิ้นงาน เพราะฉะนั้นนะครับ งานแต่ละชิ้นมีคะแนนมีคุณค่ามากนะครับ ครูอยากให้นักเรียนใส่ใจและทำมาส่งครูด้วยนะครับ กำหนดรับงานนะครับ วันที่หนึ่งกุมภานั่นก็คือวันเปิดเรียนที่ ทางศึกษาธิการสั่งมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการเลื่อนไปต่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ นักเรียน อ่าในส่วนนี้นะครับ วิชาพละศึกษานะครับ โดยครู Danuphol Udomrat นะครับ คนดีคนเดิมของพวกเรานะครับ ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้เจอกันในคาบต่อไปครับทุกคน สวัสดีครับ